สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ ข้อ สองจุดสอง ป ห้า ข้อที่สองนะครับ เป็นการจำแนกรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โดยพิจารณาจากสมบัติของรูปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับชนิดและลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมกันนะครับ สังเกตดูนะครับครูเก่งให้มารูปสี่เหลี่ยม A B นะครับ C D E F นะครับ รูปเหล่านี้นะครับจะมีเรียกชื่อเฉพาะของรูปไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีชื่ออะไรบ้างครับ มาดูรูป A ก่อนนะครับ รูปนี้นะครับ สังเกตรูปนี้ครับ รูปนี้เราเรียกกันว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ เรามาดูลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมครับ เขาบอกว่าครับมีด้านขนานกันสองคู่ครับ ก็คือด้านฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่ครูเก่งทำเป็นสีแดงๆครับ ตรงนี้ครับ ด้านที่ขนานกันตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านที่เป็นสีฟ้าครับ อีกหนึ่งคู่ครับ ก็เป็นสองคู่ครับ สีแดงหนึ่งคู่ สีฟ้าหนึ่งคู่ครับ ด้านนี้ขนานกันสองคู่นะครับ ต่อไปครับ มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ ก็คือทุกด้านนี้เลยครับ สังเกตดูจากสัญลักษณ์ครับหนึ่งขีดหมดเลยใช่ไหมครับ ทุกด้านจะยาวเท่ากันหมดเลย ต่อไปครับ มุมทุกมุมเป็นมุมฉากครับ สังเกตมุมตรงนี้ครับ ทุกมุมเลยครับ จะเป็นมุมฉากครับ ก็จะมีขนาด เก้าสิบ องศานั่นเองครับ ก็คือจะตั้งตรงเลยนะครับ เก้าสิบ องศา ต่อไปครับ เรามาดูรูป B กันบ้างนะครับ รูป B นี้มีชื่อเรียกว่านะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ครับ เป็นอย่างไรครับ มาดูพร้อมๆกันครับ เขาบอกว่ามีด้านขนานกันสองคู่ครับ ก็คือด้านที่เป็นตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงที่สีแดงๆครับ ข้างบนนี้ครับ สีแดงๆตรงนี้ครับ กับสีเหลืองฝั่งนี้ครับ อีกคู่หนึ่งครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าด้านขนานกันสองคู่นะครับ ด้านตรงข้ามนะครับ ยาวเท่ากันนะครับ ก็จะเป็นด้านนี้ครับ ด้านตรงข้ามครับ ที่เป็นหนึ่งขีดครับ จะยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ที่เป็นสองขีดก็จะยาวเท่ากันครับ แต่นะครับ ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะครับ ก็คือด้านหนึ่งขีดกับสองขีดครับ ตรงนี้ครับ ที่อยู่ติดกันครับ จะยาวไม่เท่ากันนะครับ ต่อไปมุมทุกมุมเป็นมุมฉากครับ ก็คือทุกมุมตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมฉากนะครับ เหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ก็คือเส้นด้านล่างครับ กับเส้นด้านนี้ครับ ด้านข้างนี้ก็จะตั้งตรงนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูรูปต่อไปครับ คือรูป D นะครับ รูปนี้นะครับ มีชื่อว่านะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับ มาดูกันนะครับ มีด้านขนานกันสองคู่นะครับ ก็คือด้านนี้ครับ ด้านบนนี้ครับ แล้วก็ด้านสีแดงตรงนี้นะครับ ขนานกันสองคู่นะครับ ต่อไปครับ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ ยาวเท่ากันเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ ที่มีทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะครับเราสังเกตตรงนี้ครับ มุมตรงนี้ครับ ทุกมุมครับจะไม่เป็นมุมฉากครับ จะเอียงๆแบบนี้นะครับ ไม่เป็นมุมฉากนะครับ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะครับ หมายความว่านะครับ มุมตรงข้ามคือตรงนี้นะครับ มุมที่ครูเก่งทำเป็นสีเหลืองๆนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่กระพริบอยู่นี้นะครับ มุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็ฝั่งสีแดงกับสีแดงนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับ โดยที่มุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมแหลมนะครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมนะครับ จะเป็นมุมแหลม แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ ก็จะเป็นมุมป้านนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ มาดูรูปต่อไปครับ รูปนี้มีชื่อว่านะครับ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มีอะไรบ้างครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับ มีด้านขนานกันสองคู่นะครับ เห็นไหมครับ ด้านที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับหนึ่งคู่ แล้วก็ด้านสีแดงๆนี้ครับ เอียงแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ สังเกตว่าเส้นแดงๆนี้จะเอียงเท่ากันนะครับ จะขนานกันนะครับ ต่อไปครับ มีด้านตรงข้ามนะครับ ยาวเท่ากันนะครับ ก็คือด้านตรงข้ามครับ ฝั่งนี้ครับกับฝั่งนี้นะครับ จะยาวเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ ก็จะยาวเท่ากันนะครับ แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะครับ ก็คือด้านที่เป็นหนึ่งขีดกับสองขีดนะครับ ที่อยู่ติดกันจะยาวไม่เท่ากันนะครับ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้เส้นนี้จะไม่ตั้งตรงนะครับ จะเอียงนะครับ สังเกตดูว่าทุกมุมนะครับ จะไม่เป็นมุมฉากเลยนะครับ คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลยนะครับ ทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะครับ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะครับ สังเกตดูครับ ตรงที่เป็นสีแดงนี่ครับ จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เท่ากันนะครับ โดยที่มุมคู่หนึ่งครับ เป็นมุมแหลมนะครับ ตรงแดงครับจะเป็นมุมแหลม แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ ตรงนี้ครับดำๆจะเป็นมุมป้านนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ เรื่องของมุมตรงนี้นะครับ ต่อไปครับมาดูรูปต่อไปรูปนี้ครับ รูปนี้มีชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ รูปนี้สี่เหลี่ยมคางหมู คราวนี้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับ จะมีเรียกชื่อย่อยไปนะครับ อีกต่างๆ อีกประมาณสามรูปนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ มีชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูมุมฉากนะครับ สังเกตดูเส้นตรงนี้เขาจะตั้งฉากตรงนี้นะครับ ตั้งตรงนะครับ ต่อไปครับรูปนี้ครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั่วไปนะครับ ไม่มีด้านใดยาวเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วนะครับ ก็คือสองฝั่งนี้ครับ สองเส้นนี้จะยาวเท่ากันนะครับ เอียงเท่ากันด้วยนะครับ คราวนี้ครับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ จะมีลักษณะดังนี้ครับ ก็คือมีด้านขนานกันเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับ สังเกตรูปสี่เหลี่ยมที่เราเรียนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ จะมีด้านขนานกันสองคู่หมดเลยนะครับ แต่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ จะมีด้านขนานกันเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นเองนะครับ ก็คือด้านนี้ครับ ข้างบนกับข้างล่างนี้ครับ จะขนานกันหนึ่งคู่นะครับ หมายความว่าลากต่อไปยังไงครับ ก็ไม่ชนกันนะครับ ต่อไปครับรูปต่อไปก็คือรูปนี้ครับรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้ครับเป็นอย่างไรครับมาดูพร้อมๆกันนะครับเขาบอกว่าไม่มีด้านใดขนานกันเลยนะครับสังเกตดูครับไม่มีด้านใดขนานกันเลยนะครับต่อไปครับด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่นะครับก็คือด้านนี้ครับที่เป็นสีฟ้านะครับตรงนี้ติดกันนะครับยาวหนึ่งคู่แล้วก็ด้านล่างนี้ครับที่เป็นสีแดงนี้ครับยาวเท่ากันสองคู่นะครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามนะครับมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ก็คือมุมตรงนี้ครับตรงนี้ครับที่เป็นมุมเหลืองนะครับมุมตรงข้ามมุมฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับ เรามาสรุปบทเรียนกันครับ ชนิดและลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมครับมีอะไรบ้างครับที่เราเรียนไปก็คือมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมคางหมูส่วนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี่นะครับจะมีแตกย่อยไปอีกสามรูปนะครับแต่เราก็เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูหมดเลยนะครับ ต่อไปครับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็บอกว่าส่วนลักษณะของด้านของรูปสี่เหลี่ยมนะครับจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะครับตามรูปสี่เหลี่ยมนั้นๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube ของครูเก่งด้วยนะครับเก่งคณิตกับครูเก่งนะครับ ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ